มันมืดไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลย วันนี้เจอกันหน้า Facebook นะคะ Facebook ของ ธัญชนกโสภาวังเนาะ ปกติก็จะเป็นอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ไปลงใน YouTube แต่ทีเนี้ย วิดีโอปกติแล้วเขาก็จะมีความยาวตามกำหนดที่ทำให้เราได้อัดคลิปและไปลง YouTube ทีเนี้ยเมื่อวานเนี้ยมันเกิดเหตุเพราะว่าจากคลิปเมื่อวานคือสวยลงไม่ได้ตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้น มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า มัน <laughs> สวัสดีจ้าจริยา ส้มตำส้มตำ ก็เลยต้องมาไลฟ์ก่อน พอเราลงคลิปใน Facebook เสร็จแล้วเราค่อยไปเอาคลิปเนี้ยไปลงที่ YouTube อีกทีนึงเนาะ เพราะว่าอัดวิดีโอ เขาเรียกว่าอะไร มันหมดครบสัญญา1ปีที่ซื้อเพื่อเราเป็นสมาชิก VIP แล้วเวลาเราอัดวิดีโอเราจะตัดแต่งได้สวย แต่ถามว่าทำเป็นหรือยังยังเพิ่งจะเริ่มหัดลง 3-4 วันเองหมดอายุ ครบ1ปีพอดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่นะคะ ตั้งสติก่อนแต่ว่าในเมื่อเราทำแล้วลงมือแล้วเราก็จะไม่หยุดเนาะเราก็จะไม่หยุดเราก็จะ อัดต่อไปในเมื่อไม่ได้อัดคลิปวิดีโอเราก็จะ <laughs> สวัสดีค่ะทานส้มตำกันจ้าตอนเที่ยงๆเนาะมาเหมือนแบบกินข้าวด้วยกันเนาะ ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าเอาแค่กินคนเดียวก็ไม่หมดหรอกแต่ว่าเราก็อยากมีลงปกติจะใส่จานนะนอกจากใส่ถาดแล้วเราจะใส่จานสวัสดีโหสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาโอ้โหกินข้าวเที่ยงกันค่ะโอ้จะกล้ากินปูต่อหน้าไหมเนี่ย <laughs> ยังห่วงสวยอยู่ยังห่วงสวยอยู่มาจ้าตักเต้าหิวมาเลยจริยามาจ้าอะไรนะอะไรนะที่ข้างบ้านเนี่ย <laughs> ฟางน้องฟางเหรอมาจ้าส้มตำส้มตำ วันนี้นะคะเป็นตำโคราช ตำโคราชทะเลแค่คนเนี่ยก็หิวละแค่คนก็คือน้ำลายแล้วตำโคราชทะเลเท่าไหร่คะพี่ก็คือร้านเจดาวเหมือนเดิมนะคะแต่ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมหนูไปซื้อร้านเจดาวแล้วไม่ได้เท่าพี่สวยพี่สายเลยคืออันนี้สั่งพิเศษ พิเศษแบบไหนเหรอ เท่าไหร่คะส้มตำทะเลรวม ส้มตำทะเลรวม50บาทเราก็จะแบบว่างั้นหนูขอเพิ่มทะเลอีก50บาทนะคะอะไรเงี้ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะจ๊ะตำโคราชเป็นตำลาวผสมไทยมันก็เลยเป็นโคราช ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะคะ แต่ก็คือของชอบแหละส้มตำผู้หญิงคือของชอบแหละมาจ้าใครอยู่ใกล้ๆมาเลย อิ่มละจ้า <laughs> อ้าวเพิ่งเที่ยงโอ้เที่ยงแป๊บนึงเราต้องรีบกินรีบพักรีบทำงานเนาะ เห็นไหมแค่ระหว่างที่ตอบอ่ะก็กลืนน้ำลาย ชิมน้ำก่อน พี่เขาถามว่ากินเผ็ดไหม เหมือนเดิมจ้ะไม่เผ็ดเปรี้ยวหวาน ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเราจะมาลงคลิปอะไรดีนะแต่ทีนี้มันอัดวิดีโอไม่ได้อ่ะ นี่ขอกระถินเขาด้วยนะ เห็นไหมขอกระถินเขาด้วย เขาถามว่าใส่กระถินไหมใส่ มาจ้าเอสร้านอะไรนะมุมมามเหรอวะ ส้มตำส้มตำ กำลังเริ่ม เป็นตำโคราชนะคะตำลาวผสมไทย ได้รสนี้เนาะ หมูยอด้วย มีกระดอกมีเม็ดกระถินด้วย เดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้เสร็จคือเราไลฟ์สดเสร็จเราก็จะเอาไปลง YouTube อีกทีนึง เพื่อที่จะไม่ให้ขาดตอนเพราะตั้งใจว่าจะพยายามลง YouTube ให้มันได้มากที่สุด ให้ได้มากที่สุดหรือให้สม่ำเสมอที่สุด มะเขือยายมะเขือปลอดสารพิษเมื่อเช้าไปหายายมา กินมือหรือกินช้อนดี มือแล้วกัน เพื่ออรรถรสในการกิน ไม่ได้จัดจานใดๆเลยนะคะเพราะว่า นึกไม่ออกว่าจะกินอะไรดี อร่อยใครอยู่ใกล้มาชิมด้วยกันได้นะคะ จุ่มน้ำปลาร้ายั่วๆ <laughs> จะให้ฉันรักยังไงคุณแล้วก็คุณวิภา พัทราพรสวัสดีค่ะมากินด้วยกันจ้า เต็มปากดีมาก จุ้งจุ้ง วันนี้เหมือนลวกให้หน่อยนึง ปกติเราจะกินกุ้งสดเลย ไม่ต้องลวก แต่เหมือนพี่เขาลวกให้หน่อยนึง จุ่มๆน้ำปลาร้าแซ่บๆ อร่อยอร่อย เป็นเฉยๆหายไปไหนเนี่ยไม่มาดูเนี่ย สวัสดีค่ะคุณ กบการสนิทวงศ์ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ไม่มีข้าวแล้วก็ลืมซื้อส้มตำเอ้ยลืมซื้อขนมจีน เป็นตาแซ่บ <laughs> มาจ้าเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอใช่ เหนื่อยก็พักไม่รักก็พอเนาะ มันก็ จะได้หายเหนื่อยใช่ไหม <laughs> ชื่อเฟซ เป็นตาฮักปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ร้องเพลงกินอีก ยังไงอะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ไม่ให้อัดคลิปวิดีโอเหรอฉันไลฟ์สดก็ได้ฉันไปลง YouTube อีกทีนึง ไม่ได้ทุบขานะคะไม่น่าจะกินได้ มาน่ากินไหมล่ะ ร้านเจดาวนะคะร้านเจดาวหน้าอบตวังชมพูเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจะอยากได้แบบนี้ไซส์นี้จะคือปกติราคาเขาที่50 บาทนะแต่สวยบอกว่า ขอพิเศษแต่ทะเลอีก50ขายด้วยกัน เป็น100 บาทนะคะครกนี้ อ๋อลืมขนมจีน <laughs> เอาเก่งมา เอาข้าวมากินด้วยกัน <laughs> มูกไหล เหนื่อยก็พักไม่แล้วก็พออ่ะ อ๋อ เห็นมาขึ้น2 ครั้ง อมรรัตน์มาจ้ามาค่ะทุกท่าน วันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเพราะว่าลืมหรือเปล่า สวัสดีค่ะคุณศักดาวุฒิคำสิงรอบผู้มั่งคั่งเงินทองเหลือเฟือขอบคุณกัลยาณมิตร อยากมาเลยมาเลยขับรถมาด่วนๆแม่มดใจร้าย ชอบมากเลยนะคะนามสกุลแบบว่าผู้มั่งคั่งเงินทองเหลือเฟือหรือว่า บริหารแห่งชีวิตหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยชอบมากเจอ ถ้ามีคนแอดมาแล้วเป็นแบบมีแบบอะไรเงี้ยสวยรับเองรับโดยไม่ต้องไปส่องเฟซเลย เหมือนรอ กุ้งอีก ขนาดไม่มีข้าว มันเหมือนจะอิ่ม แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด โอ้โหสวัสดีค่ะเข้ามารัวๆกินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ เนี่ย กุ้งจุ่มน้ำปลาร้า ร้อยคางอ่ะ เมื่อกี้เอาทิชชู่ไว้ไหนอ่ะ น้ำมูกไหล ขนาดไม่เผ็ด สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา นานแล้วและเพิ่งเข้ามานะคะมาทานด้วยกันค่ะ เผ็ดมาก ขนาดบอกเขาว่าไม่เผ็ดแต่จริงๆมันไม่เผ็ดหรอกสำหรับคนไม่กินเผ็ดอ่ะแต่สวย ไม่กินเผ็ดมันก็เลยดูเผ็ด โอ้พี่สวยน้ำลายไหลเลย <laughs> มาค่ะเอกไดนาโมแฟมิลี่เนาะอันนี้เป็นแบบว่าอันนี้เป็น แม่ค้าขายเสื้อผ้าเด็กด้วยนะแล้วก็เปิดร้านซ่อมรถเปิดร้านเสริมสวยเป็นผู้หญิงที่ขยัน เป็นผู้หญิงที่ขยันมาก มาจ้ามากินด้วยกัน เราใช้ผักตักหา เม็ดกระถิน อร่อย ส้มตำกับผู้หญิงเป็นอะไรที่แบบ <laughs> มามามา ที่หานี่ไม่ใช่หาอะไรนะหาเม็ดกระถิน สวัสดีค่ะคุณนาคร กินข้าวด้วยกันจ้า ไม่มีข้าวกินแต่ส้มตำลืมซื้อขนมจีนอีก เริ่มจะอิ่มเริ่มจะกินช้าละ วิดีโอที่เราซื้อโปรไว้ปลายปีหมดอายุ เราก็เลยต้องมา ไลฟ์สดเพื่อที่จะเอาไปลง YouTube แทน การอัด คลิปและแต่งในนั้น กินเผ็ดแล้วร้อนมาก เผ็ดอ่ะ ร้องไห้ได้ไหมอ่ะ ขอสู้ไม่ไหวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ สวัสดีค่ะพี่ยูริชุดไทย Wedding and Beauty Salon สามแยกวังชมพูเนาะสวัสดีค่ะน้องแป้งปวีนา กำลังจะหนีแล้ว <laughs> เผ็ดอ่ะเป็นคนที่ไม่กินเผ็ด วิดีโอที่ซื้อไว้รายปีมันหมด ก็เลยต้องเลือกมาไลฟ์สดกินเพื่อที่ให้ตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองมีคลิปลง YouTube <laughs> เผ็ด ก็กิน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตาม YouTube ช่องแม่สายธัญชนกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อยากให้ทานอะไรบอกได้นะ